ปลาทองท่องนิยาย บทที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในเมื่อการเจรจาเชื่อมสัมพันธ์ไม่อาจสำเร็จลุล่วง อย่างนั้นคงต้องใช้วิธีการสุดท้ายแล้ว ต่อให้การปล่อยตัวอย่างเทาจะส่งผลให้เหล่าขุนนางและราษฎรลุกฮือขึ้นมาต่อต้านอีก แต่ในยามนี้ไม่มีสิ่งใดสำคัญเท่ารักษาเอกลักษณ์ของแคว้นซ่งให้ยืนยงคงอยู่ หากเขานำพาแคว้นซ่งฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ผู้คนมีแต่จะยกย่องสรรเสริญ ไหนเลยจะกล้าเก็บคำคอรหาพวกนั้นมาสาดใส่เขาอีก รับด้วยข้าวพะยะค่ะ ฟางกวนรีบออกไปรับตามคำสั่ง เมื่ออยู่ตามลำพังแล้ว องค์รัชทายาทเว่ยหยวน ขยับเดินเข้าไปใกล้พระบิดาอีกหนึ่งก้าวหนึ่ง เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงร้อนรน เสด็จพ่อ เจินผิงกับหลวนซีหายตัวไปหรือพะยะค่ะ จะสนใจไปใหญ่ หายไปเสียก็ดี โดยเฉพาะน้องสาวเจ้า แม้กระทั่งไอ้คนป่าเถื่อนอย่างวันเอี้ยนเหอเจียน ก็ยังไม่ต้องการ สงครามใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว สิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือตั้งทัพข้าศึก เข้าใจหรือไม่ ลูกเข้าใจแล้วพะยะค่ะ เช่นนั้นลูกขอทูลลา องค์รัชทายาทเว่ยหยวน เดินออกมาอย่างคนหัวใจแตกสลาย เขารู้สึกผิดหวังและหมดศรัทธาในตัวพระบิดาอย่างยิ่ง เรื่องที่พระบิดาของเขากระทำต่อหยางฮองเฮาหวานหญิงและหลวนซีนั้น เขาพอรับรู้อยู่บ้าง แต่เข้าใจว่าทั้งหมดเป็นเพราะบิดาไม่ได้โปรดปรานทว่าสิ่งที่เขารับรู้ในวันนี้ แม้แต่เสด็จแม่และเจินผิง ที่พระบิดาเคยพร่ำบอกว่ารักใคร่บัดนี้หมดประโยชน์ก็สละทิ้งอย่างไม่ใยดี พระบิดาไม่เคยทักผู้ใดนอกจากตัวพระองค์เอง องค์รัชทายาทเว่ยหยวน เดินเม้มปากจนเป็นเส้นตรง ฝ่ามือกำแน่น กระทั่งมาถึงตำหนักพระมารดา ยามนี้มีองครักษ์หลวงคุมการอย่างแน่นหนา เขาย่อมรู้ในสิ่งที่พระมารดาและท่านตากระทำ แต่เลือกที่จะวางเฉยตลอด ไม่ร่วมด้วย และไม่ได้ห้ามปราม วันนี้เมื่อนึกย้อนกลับไป ก็ให้สำนึกเสียใจอย่างยิ่ง ที่ไม่ได้กล่าวยับยั้งเตือนสักประโยค ไม่อย่างนั้นเรื่องราวคงไม่ดำเนินมาถึงจุดที่เลวร้ายเช่นนี้ ถอยไป เป็นรับสั่งของฝ่าบาท ไม่ว่าผู้ใดก็เข้าไปไม่ได้พะยะค่ะ องครักษ์ผู้หนึ่งที่รักษาการหน้าประตูยังคงยืนกรานหนักแน่น แม้แต่ข้านะหรือ องค์รัชทายาทเสียงดังขึ้นกว่าเดิม องครักษ์หันมามองหน้ากันอย่างขอความเห็น วันนี้ฝ่าบาทมีรับสั่งมอบหมายให้องค์รัชทายาทออกว่าราชการทำให้อำนาจบารมีมั่นคง แข็งแกร่งขึ้นจากเดิมจนไม่อาจดูเบาได้ ในที่สุดองครักษ์ก็ยังเปิดทางให้ องค์รัชทายาทเดินเข้ามาด้านใน กวาดตามองรอบตำหนัก นึกในใจว่าอย่างน้อยก็ยังดี ที่พระมารดาไม่ได้ถูกส่งตัวเข้าตำหนักเย็น อย่างได้นอนบนเตียงนุ่มอบอุ่น มีอาหารอุ่นรอน่ารับประทาน อีกทั้งยังมีขันทีและนางกำนัลรับใช้เช่นเดิม เพียงแค่ถูกจำกัดบริเวณเท่านั้น เสด็จแม่ ทันทีที่ได้ยินเสียงโอรส จูกุ้ยเฟยในสภาพอิดโรยทรุดโทรมพันผุนผันลุกขึ้นจากตั่งนุ่มแล้วฟูมฟายว่า เวยหยวนเจ้ามาแล้วเสด็จพ่อของเจ้าเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้แม่มีเพียงเจ้าที่พึ่งพาได้เจ้าช่วยท่านตาด้วยยามนี้ถูกขังอยู่ในคุกหลวงแล้วก็ช่วยน้องด้วยเสด็จพ่อของเจ้าจะส่งน้องไปบำเรอฮ่องเต้แคว้นจินเจ้าต้องช่วยน้องให้ได้ องค์รัชทายาททรุดลงไปนั่งบนตั่งเอื้อมมือไปกุมมือพระมารดาและปลอบโยนน้ำเสียงนุ่มนวล เสด็จแม่ไม่ต้องเป็นกังวลวันนี้เสด็จพ่อให้ลูกออกว่าราชการแทนน้ำหนักของลูกในใจขุนนางเพิ่มขึ้นมากแล้วเรื่องของท่านตาลูกกำลังหาทางช่วยเหลืออยู่ส่วนเรื่องเจินผิงทางนั้นตอบปฏิเสธการเจรจาเชื่อมสัมพันธ์แล้วนางไม่ต้องถูกส่งตัวไปบำเรอผู้ใดอีก เพียงแต่ เพียงแต่อะไร หัวอกคนเป็นมารดาหัวใจหล่นวูบ เพียงแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าน้องหายตัวไปอยู่ที่ใด เจ้าว่าอะไรนะ ผิงเอ๋อหายตัวไปอย่างนั้นหรือ น้ำตาของจูกุ้ยเฟยพลังพลูลงมาอีกรอบ พะยะค่ะ หายไปพร้อมกับหลวนซีที่อารามอินซือแต่เสด็จแม่ไม่ต้องเป็นกังวลไปไม่แน่ว่าบางทีเจินผิงกับหลวนซีอาจไปเดินเล่นซุกซนแถวนั้นประเดี๋ยวคงกลับมาแต่ลูกก็ส่งคนออกไปตามหาด้วยเช่นกันช่วงนี้ลูกอาจไม่ได้มาเยี่ยมบ่อยๆเสด็จแม่อยู่ทางนี้ได้โปรดสงบใจและอดทนไว้ลูกจะจัดการเรื่องทุกอย่างเองพะยะค่ะ องค์รัชทายาทกล่าวปลอบโยนพลางยกมือขึ้นซับน้ำตาให้พระมารดาส่งผลให้สีหน้าของจูกุ้ยเฟยดีขึ้นทันตา ขอบใจเจ้ามากเว่ยหยวนแม่จะอดทนรอเจ้าอยู่ที่นี่เจ้าอย่าทิ้งแม่อย่าทิ้งท่านตาและอย่าทิ้งน้องนะ พะยะค่ะ อย่างเทาในชุดนักโทษสภาพทรุดโทรมอเนจอนาถถูกพาตัวเข้ามาในห้องทรงงานโดยฟังคนท่านแม่ทัพผู้ตรวจการวังทันทีที่หยางเทาเห็นฮ่องเต้ก็ทรุดเข่าลงกับพื้นโขกศีรษะรุนแรงจนหน้าผากแตกโลหิตไหลซึมพางล้ำละทักกล่าวว่า ฝ่าบาทกระหม่อมผิดไปแล้วกระหม่อมยอมรับสารภาพทุกอย่างแล้วพะยะค่ะ หลังจากที่หยางเทาถูกลอบฆ่าปิดปากในคุกหลวงเขาก็คั่งแค้นอัครเสนาบดีจูและจูกุ้ยเฟยเป็นอย่างมากจึงไม่จำเป็นต้องถนอมน้ำใจกันอีกหากเขาต้องโทษประหารก็จะลากทุกคนลงนรกไปพร้อมกันฮ่องเต้ซ่งจงเหลินยิ้มเยือกเย็นค่อยๆลุกจากราชอาสน์เดินมาหยุดเบื้องหน้าหยางเทา เช่นนั้นก็พูดมา กระหม่อมอยากขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้นำทัพตระกูลหยาง จึงหาช่องทางกำจัดทุกคนมาโดยตลอด แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยสักครั้ง กระทั่งอัครเสนาบดีจู เชิญกระหม่อมไปอย่างลับๆ และยื่นข้อเสนอบอกว่าจะแนะนำคนที่สามารถช่วยทำให้กระหม่อมสมปรารถนา และกับยามที่กระหม่อมได้นั่งในตำแหน่งแม่ทัพพิทักษ์แผ่นดินแล้ว ต้องช่วยสนับสนุนจูกุ้ยเฟยและองค์รัชทายาท แต่กระหม่อมรู้ดีว่าสิ่งที่จูกุ้ยเฟยต้องการมากกว่านั้นก็คือทำลายหยางฮองเฮา เพราะหากฝ่าบาทพิโรธคนตระกูลหยางแล้ว หยางฮองเฮาย่อมล้มคลืนตามไปด้วย และบุคคลที่อัครเสนาบดีจูแนะนำให้กระหม่อมรู้จักก็คือแม่ทัพใหญ่ถั่วป่าจิ้นแห่งแคว้นเหลียว ทั้งสองรู้จักกันพอลอบค้าเกลือเถื่อนกันอย่างลับๆพะยะค่ะ หยางเทาหยุดหายใจครู่หนึ่งแล้วก้มหน้ากราบทูลต่อ ศึกชายแดนเหนือเมื่อสามปีก่อน กระหม่อมกับทัวป่าจิ้นทำข้อตกลงกันว่ากระหม่อมต้องเป็นไส้ศึกทำให้กองทัพต้าซ่งพ่ายแพ้ และทัวป่าจิ้นจะสร้างหลักฐานเท็จใส่ร้ายขุนศึกตระกูลหยางว่าเป็นกบฏ ในตอนนั้นกระหม่อมจึงแสร้งป่วยหนัก และหลังอยู่ที่บ้านเดิมของมารดาที่เมืองหลวง สั่งการให้ดีชัยเสียงร่วมทัพในครั้งนั้น ให้วางยาพิษไร้สีไร้กลิ่นในอาชาศึกทุกตัว ศึกในครานั้นต้าซ่งจึงพ่ายแพ้ย่อยยับ และด้วยหลักฐานเท็จที่ไอ้เท้าสีได้ลงมือตรวจสอบเพิ่มเติม พอถูกอัครเสนาบดีจูขู่กำชับเอาไว้ ประกอบกับคำยุยงของจูกุ้ยเฟย ในที่สุดเหล่าขุนศึกตระกูลหยางก็ต้องโทษกบฏพะยะค่ะ ทันทีที่หยางเทากล่าวจบ ฮองเต้หันไปทุบโต๊ะทรงงาน เพื่อระบายโทสะอย่างแรง แล้วตวาดเสียงดังออกมา เจ้าถูกถั่วผาที่มันค้ากำไรแล้ว เพราะความโง่เง่าและความเห็นแก่ตัวของเจ้าต้องโค่นล้มตระกูลตนเอง แต่เอาดินแดนทั้งสิบหกหัวเมืองของข้าเข้าไปแลก ถั่วผาจิ้นมันมีแต่ได้กับได้ โง่งมบัดซบสิ้นดี พระอาญามิพ้นเกล้ากระหม่อมผิดไปแล้วกระหม่อมยอมรับผิดพะยะค่ะ หยางเทารีบก้มตัวโขกศีรษะกับพื้นรัวๆฮองเต้ซ่งจงเหรินสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามระงับโทสะที่อัดแน่นอยู่เต็มท้อง เขาอยากกระชากดาบจากเอวของฟานกวนมาบั่นคอหยางเทาตอนนี้เสียด้วยซ้ำ หากแต่มิอาจกระทำได้ โดยยามนี้ตาซ่งเหลือหยางเทาเพียงผู้เดียวที่พอจะนำทัพออกรบต้านข้าศึกได้ เอาเถิด เรื่องเดิม เราพักเอาไว้ก่อน ที่ปล่อยตัวเจ้าออกจากคุกในวันนี้ ก็เพราะต้องการให้เจ้านำทัพออกไปต้านศึกกองทัพจิน ศึกกองทัพจินหรือพะยะค่ะ หยางเทาพันเงยหน้าด้วยความตกใจ พอเมื่อตอนที่เขาถูกจับเข้าคุกหลวง กองทัพจินเพิ่งจะเสร็จศึกจากแคว้นเหลียว และกลับไปตั้งมั่นเมืองห้วยหนึ่งได้ไม่นาน คิดไม่ถึงว่าเวลาเพียงไม่กี่เดือน กองทัพจินจะเปิดฉากทำสงครามอีกแล้ว ที่สำคัญคือสงครามกับตาซง ถูกต้อง สถานการณ์ศึกในตอนนี้กองทัพจีนมีจำนวนสามแสนนายชนะทุกศึกยึดครองตั้งแต่เมืองต้าถงให้ลงมาจนกระทั่งตอนนี้ปักหลักอยู่ที่เมืองฟูยามนี้ทหารหลวงทั้งหมดเหลือเพียงห้าหมื่นนายเราจะให้หนึ่งหมื่นนายรั้งอยู่ที่เมืองหลวงส่วนเจ้าก็นำทหารสี่หมื่นนายเร่งเดินทางไปประจำการที่ด่านเทียนกวนต้านศึกจนกว่าจะชนะหรือจนกว่ากองทัพจีนจะยอมล่าถอยออกไป หากเจ้าทำสำเร็จเราจะหลับตาข้างหนึ่งไม่ถือสาเรื่องที่เจ้ากระทำผิดในหนก่อน ให้เจ้าได้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพพิทักษ์แผ่นดินต่อไป อีกทั้งจะปลดปล่อยทุกคนในจวนเจ้าให้เป็นอิสระ และแต่งตั้งมารดาและภรรยาของเจ้า ให้เป็นฮูหยินตาตั้งขั้นหนึ่ง อย่างเทาจมอยู่ในภวังค์นิ่งคิดผลประโยชน์และข้อแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ช่างหอมหวานอย่างยิ่งหากแต่การทำสงครามได้มีกำลังพลสี่หมื่นต่อสามแสนไหนเลยจะเป็นเรื่องง่ายเขาคงถูกฮ่องเต้จีนหงซีฆ่าตายในสนามรบก็เท่านั้นถ้าว่าจะปฏิเสธข้อเสนอนี้ก็มิได้ฝ่าบาทคงจะฆ่าเขาตายเสียตรงนี้เอาเถิดอย่างน้อยไปตายในสนามรบในฐานะแม่ทัพก็ยังดีกว่าตายตอนนี้ในฐานะนักโทษเมื่อปลงใจได้แล้วอย่างเทาจึงกล่าวออกมา กระหม่อมตกลงพะยะค่ะ นี้เช่นนั้นเราจะให้คนไปส่งเจ้าที่จวนเจ้ามีเวลาเตรียมตัวเพียงคืนเดียววันพรุ่งนี้ยามเฉินให้เคลื่อนพลทันที หลังจากหยางเทาออกไปแล้วซงจงเหรินพยักหน้าเรียกชูกงกงเข้ามาสั่งการ ออกราชโองการถึงเมืองอิ่งเทียนเจ้าเมืองฟูโจวและซูอ๋องที่เมืองลินลาน แจ้งให้พวกเขาส่งทหารเมืองละสามหมื่นนายมาเป็นกองทัพเสริมที่เมืองเปี้ยนจิงเดี๋ยวนี้ เหตุที่เขาไม่สั่งระดมพลตั้งแต่คราแรกด้วยความมั่นใจว่าการส่งสาวงามและของมีค่าไปล่อตาล่อใจชาวทุ่งหญ้าป่าเถื่อนอย่างหวันเอี้ยนเหอเจียนต้องตอบรับข้อเสนอเหมือนเช่นที่ผ่านมาคิดไม่ถึงว่าครานี้ทุกอย่างกลับผิดพลาดไปหมดยามนี้เขาไม่อาจทำให้เมืองหลวงมีทหารประจำการเพียงแค่หนึ่งหมื่นนายได้จึงสั่งระดมพลทหารสามหัวเมืองใหญ่ทางตอนใต้ซึ่งยังไม่ถูกข้าศึกรุกรานและสาเหตุสำคัญที่ต้องดึงกำลังพลมาจากสามเมืองนี้ก็เพราะกลัวว่าในยามที่ราชสำนักเผชิญกับวิกฤตสาหัสเจ้าเมืองทั้งสามที่มีกำลังทหารจำนวนมากอาจใช้ช่วงเวลานี้ก่อกบฏ องค์หญิงหลวนซีรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาโดยพอได้ยินเสียงกรีดร้องร่ำไห้ของใครบางคนดังจนแสบแก้วหูนางยังคงแสร้งหลับไหลนอนตะแคงข้างอยู่บนที่นอนนุ่มดังเดิมแต่ลอบลืมตาขึ้นเล็กน้อยเพื่อสังเกตบรรยากาศรอบกายหอที่แท้เสียงกรีดร้องที่ปลุกนางตื่นก็คือเสียงขององค์หญิงเจินผิงนี่เอง ฝ่ายนั้นนั่งอยู่บนเตียงอีกฝั่งหนึ่งของห้องถูกห่อคลุมด้วยผ้าห่มชั้นหนึ่งก่อนจะมัดด้วยเชือกแน่นหนาดูไปแล้วสภาพคล้ายขนมจ้างไม่น้อยองค์หญิงหลวนซีรอบขบขันอยู่ในใจ ว่าแต่พวกนางมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แล้วที่นี่คือที่ไหนกัน พอดูจากข้าวของตกแต่งในห้องนี้แล้ว ต้องไม่ใช่เรือนพักภายในอารามอินเสืออย่างแน่นอน เมื่อตระหนักได้ดังนี้ ความรู้สึกหวาดกลัวประเภทหนึ่งจึงผุดขึ้นมา เบื้องนอก หวันเยี่ยนเหอเจียน จูงมือหยางฟานอี้ เดินอ้อมมายังบริเวณด้านหลังของจวนเจ้าเมืองฝู ซึ่งเป็นเรือนพักหลังหนึ่ง โดยมีจาชายเดินติดตาม คอยรับใช้อยู่เบื้องหลัง ท่านพาข้ามาที่นี่ทำไมถือ มีอะไรกัน หยางฟานอี้ผินหน้าหันมาเลิกคิ้วถาม ด้วยความฉงนงุนงง นางกำลังออกไปจากค่ายทหารนอกเมือง ก็ถูกเขารั้งตัวเอาไว้ และลบเล้าให้เดินตามมาที่นี่ ฮูหยินเข้าไปดูเองเถิด ขอเพียงให้ฮูหยินรู้เอาไว้ว่า ไม่ว่าความปรารถนาของฮูหยินคือสิ่งใด ข้าจะไขว่คว้านำสิ่งนั้นมาครองเอาไว้แทบเท้าเจ้าเอง แม้น้ำเสียงยามเอ่ยว่าจะจะมั่นคงหนักแน่น แต่เมื่อแตะกระทบเนื้อหัวใจของหยางฟานอี้แล้ว กลับให้ความรู้สึกอ่อนละมุนหวานล้ำ จนหญิงสาวไม่อาจข่มกลั้นรอยยิ้มเอาไว้ได้ ขอบคุณท่าน แต่ตอนนี้ท่านทำให้ข้าตื่นเต้นมากรู้หรือไม่ เข้าไปดูเองเถิด หวานเอี้ยนเหอเจี้ยนกล่าว พร้อมกับเป็นคนเปิดประตูให้ภรรยาด้วยตนเอง ทางทางที่หยานฟานอี้เห็นเด็กสาวทั้งสองคนที่อยู่ด้านใน นางหลุดอุทานออกมาเสียงดัง เจินผิง หลวนซี สำหรับเจินผิงนั้น หยางฟานอี้ไม่รู้สึกประหลาดใจเท่าใด เนื่องจากนางเป็นคนเอ่ยปากกับหวันเยี่ยนเหอเจี้ยนเอง แต่ไม่คาดคิดว่าเขาจะลงมือรวดเร็วปานนี้ ส่วนหลวนซีนั้นเป็นเรื่องที่เหนือจินตนาการ นางแค่เล่าให้เขาฟังว่า เมื่อตอนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปยังถ้ำแห่งนั้น เคยพบกับหลวนซี เขาก็พาตัวหลวนซีมาให้นางแล้ว ฮูหยินอยากทรมานคน ข้าก็พาองค์หญิงเจินผิงมาให้ ฮูหยินอยากรู้เรื่องถ้ำปริศนา ข้าก็พาองค์หญิงหลวนซีมาให้ เพียงแต่รายนี้ฮูหยินต้องอยู่ให้ห่างสักหน่อย แม้เปลือกนอกจะยังเด็ก แต่กลับมากเล่ห์เพทุบาย ข้าให้ท่านหมอหัวตรวจรอยแผลผุพองของนางแล้ว พบว่านางกินยากระตุ้น ให้ตนเองเป็นโรคฝีดาษปลอมๆ เพื่อตบตาผู้คน หวานหิง นี่เจ้ายังไม่ตายหรือ เป็นเจินผิงที่เบิกตาเหลือกถลนหวีดร้องเสียงดังลั่น แล้วเสียงเรียกขานนามนั้น หวานหนิงทำให้หลวนซีที่แซงนอนหลับตาอยู่สะดุ้งลืมตาตื่นขึ้นมาฉับพลัน ไม่จริง หวานหนิงอะไรกัน เจ้าคือผู้ใดกันแน่ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ ไม่เพียงตวัดกล้าว แต่หลวนซีดีดตัวลุกขึ้นจากเตียงอย่างรวดเร็ว แล้วโผล่เข้ามากระชากคอเสื้อของหยางฟานอี้ หวันเอี้ยนเหิดเจี้ยนเดือดดาล กางฝ่ามือที่อัดแน่นไปด้วยกำลังภายใน หมายจะซัดใส่เด็กไม่รู้ความ ที่บังอาจไร้มารยาทต่อฮูหยินของเขาทว่าหยางฟานอี้ยกมือปรามเอาไว้เสียก่อน อย่างไรก็เป็นบุตรสาว นางกำนัลคนสนิทในตำหนักนาง ดีร้ายอย่างไร นางก็เอ็นดูหลวนซีอยู่มาก และประเด็นสำคัญก็คือ สิ่งที่หลวนซีตะโกนออกมาทำให้นางตกใจอย่างยิ่ง ท่านจาชัยช่วยพาเจินผิงออกไปก่อน เรื่องราวชักไม่ชอบมาพากลคงต้องให้สองคนนี้ออกไปก่อน ขอรับท่านหัวหน้าเจ็ด จาชัยรับคำอย่างรู้งานแล้วก็รีบเดินเข้าไปหาองค์หญิงที่ถูกห่อมัดจนคล้ายขนมจ้างเหตุที่ต้องมัดนางเช่นนี้เพราะตั้งแต่ฟื้นคืนสติก็อาละวาดโวยวายไม่หยุดผิดกับองค์หญิงที่เป็นโรคฝีดาษจอมปลอมรายนั้นแสร้งนอนหลับอย่างสงบเสงี่ยมขณะที่เจินผิงถูกพาตัวออกไปนางขัดขืนอย่างเต็มที่ถลึงตาตวาดด้วยความโกรธเกรี้ยว คนหนึ่งแกล้งบ้าแกล้งป่วยอีกคนหนึ่งแกล้งตายพวกเจ้ามันแพทย์ยาชั้นต่ำสมแล้วที่เกิดมาเป็นแค่ลูกนางกำนันอีกคนหนึ่งก็ไม่ใช่สายเลือดที่แท้จริงของเสด็จพ่อ รอบกายหวานเอี้ยนเหอเจียนแผ่ไอสังหารทันทีพางนึกในใจว่าองค์หญิงผู้นี้ร้ายกาจน่ารังเกียจอย่างที่ฮูหยินบอกเสียจริงนับเป็นเคราะห์ดีของเขาเหลือเกินที่เมื่อสามปีก่อนต้าซ่งมิได้ส่งองค์หญิงเจินผิงมาที่เผ่าของเขา อย่างฟานอี้สัมผัสได้กลิ่นอายกดดันสังหารจึงส่งสายตาปรามเอาไว้และเป็นจังหวะเดียวกันที่เจินผิงมองตามสายตานั้นไปพอดีเมื่อเห็นใบหน้าหล่อเหลาดิบเถื่อนของหวานเอี้ยนเหอเจี้ยนชัดเต็มสองตาหญิงสาวถึงกับชะงักงันก่อนที่ใบหน้างดงามจะค่อยๆซับสีแดงระเรื่อรีบหลุบสายตาลงด้วยความควยเขินอย่างฟานอี้ย่อมดูออกแต่ครั้นจะใส่ใจจึงหันไปกล่าวกับจาชัยว่า รีบพาไปเถิดกว่าเจินผิงจะได้สติอีกทีก็ถูกพาตัวออกไปขังไว้อีกห้องหนึ่งแล้วครั้นตัวน่ารำคาญพ้นไปแล้วหลวนสีก็ตวาดเสียงกร้าวอีกครั้งเจ้าไม่ใช่หวานหนิงเจ้าเป็นใครบอกมาเป็นวิญญาณร้ายผีสางตนใดมาสิงสู่ร่างนี้หลวนซียังคงกระชากคอเสื้ออีกฝ่ายไปมาอย่างฟานอี้ผงะรุนแรงทางร่างกายแข็งทื่อไปแล้วเหตุใดหลวนซีจึงร่วงรู้ความลับของนางโดยการพบหน้ากันเพียงแค่ครั้งเดียวหวานเอี้ยนเหอเจียนก็ตกใจและประหลาดใจเช่นเดียวกัน ผีสางอันใดกันเหลวไหลใหญ่แล้วข้านี่แหละหวานหนิงตัวจริงแล้วข้าก็เป็นพี่สาวของเจ้า อย่างฟานอี้ยังคงยืนหยัดสวมรอยต่อไปทว่าอีกฝ่ายกลับสวนกลับมาทันควันเจ้าไม่ใช่พอหวานหนิงตัวจริงตายไปแล้วนางนอนตัวแข็งทื่อตายอยู่ในเพิงพักมาร้างที่นอกด่านตั้งแต่สามปีก่อน คราวนี้เจ้าตอบข้ามาได้หรือยังว่าเจ้าคือผีสางตนใดที่บังอาจมายึดร่างของนาง นี่นี่เจ้ารู้ได้อย่างไร ในที่สุดอย่างฟานอี้ก็คลางถามออกมา ก็เพราะข้าคือหวานหนิงอย่างไรเล่านี่มันร่างของข้าเจ้าผีร้ายออกไป หากผู้อื่นได้ยินเข้าอาจคิดว่าองค์หญิงน้อยสติฟั่นเฟือนไปแล้วเพราะมีใช้กับหยางฟานอี้และหวันเอี้ยนเหอเจียนยามนี้ทั้งสองตกใจจนพางะอึ้งนันโดยเฉพาะหยางฟานอี้นางจะไม่ตกตะลึงถึงเพราะได้อย่างไรเรื่องราวนี้มีเพียงหวานหนิงพูดตายออกจากร่างและนางมาอาศัยร่างเท่านั้นที่รู้ ข้าไม่เชื่อเช่นนั้นเจ้าบอกมาก่อนว่าเจ้าของร่างนี้สิ้นลมยามใด หยางฟานอี้ถามออกมาด้วยอาการหัวใจเต้นกระหน่ำจนต้องยกมือขึ้นกุมหน้าอกมองเห็นร่างของอีกฝ่ายพร่าเลือนอย่างยิ่งเนื่องจากหยาดน้ำตารืนขึ้นมาเอ่อคลอบนดวงตาคู่งาม ชั่วยามสุดท้ายก่อนฟ้าสางข้าเปิดหน้าต่างเพิงพักมาร้างนอนตากลมหนาวจนตาย ผู้ที่อ้างตนว่าเป็นหวานหนิงตัวจริงตอบอย่างฉะฉานชัดเจนเพียงเท่านั้น หยางฟานอี้ก็โผล่เข้าไปรวบร่างของหลวนซีมากอดแน่นสะอื้นร่ำไห้เสียงดังปานจะขาดใจหนิงเอ๋อเจ้าคือหนิงเอ๋อของแม่จริงๆดีเหลือเกินดีเหลือเกินสวรรค์ไม่สิ้นเมตตาให้พวกเราสองแม่ลูกได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง คราวนี้หวานหนิงที่อยู่ในร่างหลวนซีตกใจจนตัวแข็งทื่อว่าอย่างไรนะวิญญาณที่อาศัยร่างของนางก็คือเสด็จแม่อย่างนั้นหรือ อะไรนะท่านท่านท่านว่าท่านคือเสด็จแม่ของข้าอย่างนั้นหรือ จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้วสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ